สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผม KenInZoo นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วิธีการแบบอัดเสียงยังไงให้แบบไม่มีเสียงรบกวน ไม่ไม่ช็อต แบบลดอาการสักหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็โปรแกรมที่จะสอนก็คือโปรแกรม Obs นะครับ เป็นโปรแกรมที่นิยมสุดๆแล้วในการอัดคลิปอะเนาะ ใช่ ก็ประมาณนั้นอะของผมจะเป็นเวอร์ชัน Obs ยี่สิบเจ็ดจุดสองจุดสี่ นะครับ ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวมันแล้วนะ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้โหลดนะครับ ทุกคนน่าจะโหลดกันเป็นอยู่แล้วเนาะ โอเค วันนี้นะครับ จากคลิปก่อนผมได้ตั้งค่า เอ่อ เรื่องภาพนะครับ แบบอัดแล้วภาพไม่ชัดภาพเลือนนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนอัดเสียงกันละกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม มาที่ setting นะครับ เอ่อ audio ครับ แล้วก็ปรับตามผมได้เลยนะครับ นี่ disable disable อันที่สามจะเป็นไมค์ของตัวเองนะครับผม โอเค อันนี้ก็ disable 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 ปิดให้หมดนะครับ โอเค ก็ setting ตามผมเลยนะ โอเคนะครับ แต่ตรงนี้มันก็ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรหรอกนะครับ ก็เรามาทำวิธีต่อไปกัน วิธีต่อไปนะครับ วิธีนี้สำคัญมากสำหรับคนที่ไมค์ช็อตนะครับ ให้ทุกคนนะครับกดไปที่เอ่อ control panel นะครับ โอเค พิมพ์ control panel นะครับ แล้วจากนั้นก็มาตรงที่เอ่อ sound เสียงครับ นั่นแหละ แล้วก็มาเอ่อหัวข้อที่สองนะครับ แล้วก็หาไมค์ตัวเองนะครับ ของผมจะเป็นไอตัวนี้นะครับ อ่า ก็ลองพูดดูว่าไอนี้มันจะขึ้นไหม โอเค มันก็ขึ้นนะครับ ก็กด เอ่อ คลิกขวาแล้วก็ property นะ มาตรงนี้นะครับ level โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้ ไอ้ตรงนี้นะครับ ให้ลดมาหน่อยครับ เหลือสักแปดสิบ ประมาณสักแปดสิบนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าใครปรับสูงแบบเนี้ย อันนี้ผมว่าช็อตนะ ไม่ผมช็อตปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย น่า น่าจะช็อตหรอมั้ง ช็อตไหมอะ ช็อตแหละ ผมว่าไม่ผมช็อตนะ เอาตรงๆ อ่ะ ที่ขวา property ก็สักประมาณแบบ ก็ลองปรับปรับกันดูนะ ส่วนต่อไปนะครับผม แนะนำนะครับ เวลาเราพูดใส่ไมค์อ่ะ แนะนำให้มันเป็นแบบคลื่นไมค์มันจะต้องมาอยู่แถบแถบสีเหลืองก็พอนะครับ ไม่ต้องเป็นสีแดงนะ ก็เราสามารถลงตรงนี้ได้นะครับ แต่ตรงนี้ก็ลดลงมาหน่อยสักสักกึ่งกลางเนาะ <coughs> โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับสำคัญนะครับ กดไปที่ไอ ไอนี้ครับ เสียงของเรานะ ที่มันแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะ กดไปที่ตั้งค่า กดไปที่ property แล้วก็เลือกไมค์ของเรานะครับ ของผมจะไปใช้เป็นไมค์นี้นะ กดโอเค จากนั้นก็กดฟิลเตอร์ครับ โอเคนะครับ นี่นะครับคือสำคัญสุดๆแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลอง test ให้ดูนะ แต่ถ้าผมลบพวกนี้ออกอะ remove remove โอเค ผมลบออกแล้ว เป็นไง เสียงผมตอนเนี้ย เป็นไง มันจะดูแบบอะไรก็ไม่รู้เนาะ ใช่ มันจะแบบเสียงรบกวนมากๆเลยอะ อ่ะ ต่อก็กดบวกไปนะครับ วิธีกดบวกไปแล้วก็กด ไอ้น้อยนะครับ น้อยมาเลยนะ กดโอเค กดเลือกเป็นอันที่สองนะครับ โอเค จากนั้นก็กดปลั๊กอินต่อไปเลยนะครับ ก็คืออันนี้นะครับผม กดโอเคมา ก็ประมาณนี้นะครับ ใครจะกดไอ้ตรงนี้ก็เพิ่มมาก็ได้นะครับ มันจะเป็นแบบ เอ่อ เพิ่มระดับเสียงนะครับ เพิ่มความดังของเสียงนะครับ ผมก็จะปรับนี่แหละ สัก ศูนย์จุดเจ็ด ก็แล้วกันนะครับ ศูนย์จุดแปด นี่แหละ จากนั้นก็กดตกลงมานะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับ มันอาจจะลดแบบไมค์ช็อตได้ระดับหนึ่งแหละ แล้วก็ลดแบบเสียงรบกวนได้ระดับหนึ่งแหละ แต่ก็ไม่รับประกันว่าจะ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แล้ว ก็แล้วแต่ไมค์ของท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับการปรับเสียงของ Obs ให้แบบ ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ไม่ช็อตอะไรประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ